ปั้น10ไป100ให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปต่อ สวัสดีค่ะ วันนี้ day ที่ 19 นะคะ ตรงกับวันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 นะคะ เดี๋ยวมาดูออเดอร์แรกกันเลยพี่เพชรตีแนวรับตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขา reject พี่เพชรจะกดขึ้นนะคะ เห็นจังหวะ reject แล้วนะคะ เดี๋ยวรอราคาลงมานิดนึง reject กดนะคะ พี่เพชรรอเขาลงมาถึงปลายไส้แท่งก่อนหน้าแล้ว reject ชัดนะคะ พี่เพชรก็เลยตัดสินใจกดขึ้นไปนะคะ ออเดอร์แรกของเราจะเป็นยังไงนะคะ รอบนี้เหมือนเดิมนะคะ พี่เพชรอัดวิดีโอ 3 วันติดให้ดูยาวๆกันไปเลยนะคะโอเค ออเดอร์แรกของเราก็แพ้ไปนะคะ พี่เพชรตีแนวรับตรงนี้นะคะ แล้วก็แท่งนี้ยืนยันแนวนะคะ แล้วก็แท่งออเดอร์ลงมา reject แถวๆตรงเนี้ย แล้วเขา reject พี่เพชรก็กดขึ้นไปนะคะ แต่ก็แพ้นะคะ โอเค เทนชันด้วยนะคะ เทนลงมาชันๆ แต่ว่าพี่เพชรก็มองว่าเป็นกรอบ sideway นะ โอเค ออเดอร์แรกแพ้ไป เดี๋ยวมาดูออเดอร์ที่2นะคะ พี่เพชรตีแนวรับตรงนี้นะคะ ถ้าแท่งนี้เขายืนยันแนวให้เราปิดบนแนวนะ พี่เพชรจะซื้อขึ้นแท่งถัดไปนะคะ เดี๋ยวรอเขาลงมา reject นะคะ รอ reject ชัดกดนะคะแนวก็ค่อนข้างสวยนะคะ แต่ว่าผลจะเป็นยังไงก็รอดู ถ้าแพ้ไม้นี้คือวันนี้ stop loss นะคะ แรงซื้อไหวไหมเนี่ย โอเค ไม่ไหวนะคะ ออเดอร์ที่2ก็แพ้ไปนะคะ พี่เพชรตีแนวรับตรงนี้นะคะ แล้วก็ นี่แท่งนี้เล่นแนว แล้วก็แท่งนี้ยืนยันแนว แล้วก็แท่งออเดอร์ลงมา reject พี่เพชรก็กดขึ้นไปนะคะ reject ชัด แต่ว่า เทรนค่อนข้างชัน เดี๋ยวพี่เพชรตี เทรน ให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ เทรนลงมาแบบค่อนข้างชันนะคะ แรงขายแรงก็ แนวรับเอาไม่อยู่นะคะ โอเค แพ้ไป เดี๋ยวไปต่อ day ที่ 20 นะคะ ตรงกับวันที่ 23 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ตรงนี้พี่เพชรเห็นเป็นเทรนขาลง แล้วก็ตีแนวรับตรงนี้ ถ้าเขาขึ้นไป reject แถวแถวปลายไส้พี่เพชรจะกดลงนะคะ reject ไหม reject กดนะคะ มาลุ้นกันค่ะ ออเดอร์แรกของวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ โอเค แพ้ไปนะคะ ออเดอร์แรกของเรา พี่เพชรมองว่ามันเป็นเทรนขาลงนะคะ ตรงนี้เป็นเทรนขาลง แล้วก็พี่เพชรเก็บ แนวรับตรงนี้ เก็บปลายไส้นะคะ แล้วก็แท่งนี้ทะลุลงมา แท่งนี้ยืนยันแนว แท่งออเดอร์ขึ้นไป reject ก็กดลงนะคะ สังเกตว่าวันนี้พี่เพชรใช้ indicator zigzag เข้ามาช่วยกรองแนวนะคะ อันนี้พี่เพชร เดี๋ยว reject กดลงนะคะ พี่เพชรมองเป็นการรวมแท่งเทียนเหมือนที่พี่เพชรเคยเข้าบ่อยๆนะคะ ออเดอร์ที่2ของเราจะเป็นยังไง ถ้าแพ้ก็คือ stop loss อีกวันนะคะ แต่ถ้าชนะเราได้ไปต่อนะคะ ลงมาถึงปลายไส้แท่งก่อนหน้าแล้วโดนดีดกลับนะคะ จะเป็นยังไงนะออเดอร์นี้ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งลงมาก่อน โอเค ชนะวิสุดท้ายนะคะ แหม ลุ้นเลยนะคะ ออเดอร์นี้ พี่เพชรตีแนวต้านตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ แท่งนี้ปิดบนแนว แต่ว่าแท่งนี้กลับลงมาก็คือพี่เพชรรวม2แท่งนี้นะคะ เป็นแท่งเขียวทิ้งไส้เนาะ แท่งออเดอร์ขึ้นไป reject ก็กดลงนะคะ โอเค มาถึงลงมาถึงปลายไส้ตรงนี้แล้วดีดกลับขึ้นไปนะคะ เกือบไปนะ เกือบแพ้ โอเค ออเดอร์ที่2ชนะเราได้ไปต่อนะคะ เดี๋ยวไปดูออเดอร์ที่3กันค่ะ ออเดอร์ที่3พี่เพชรตีแนวต้านตรงนี้นะคะ พี่เพชรมองว่าเป็นกรอบ sideway แล้วก็ซิกแซกก็หัวแหลมๆเขามีอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ยืนยันแนวให้เราอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแท่งนี้ขึ้นไป reject พี่เพชรจะกดลงนะคะ reject แล้วกดนะคะ ลงมาก่อนสิ อย่าเพิ่งขึ้นไปนะ ไหวไหมนะ ออเดอร์นี้ ขายมาหน่อย ลงมาหน่อย อีกนิดนึง อีกนิดนึง นิดนึง โอเค ชนะวิสุดท้ายอีกแล้วนะคะ ลุ้นค่ะ ลุ้น พี่เพชรตีแนวต้านตรงนี้นะคะ แล้วก็แนวไส้นะคะ ตรงนี้มองเป็นกรอบ sideway นะคะ แล้วก็พี่เพชรตีแนวต้านตรงนี้ แท่งนี้ยืนยันแนว แท่งออเดอร์ขึ้นไป reject ก็กดลงนะคะ โอเค ออเดอร์ที่3ชนะ จริงๆพี่เพชรเทรดออเดอร์ที่4ก็ชนะนะคะ แต่ว่าวิดีโอมันหายไปก็เลยไม่ได้มีให้ดูนะคะ ออเดอร์ที่4ก็คือเบิ้ลไม้แล้วก็ชนะทั้ง2ไม้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูต่อกันวันที่ day ที่21นะคะ อันนี้ day ที่21จะสังเกตเห็นจำนวนเงินมันเพิ่มขึ้นอีก10เหรียญนะคะ ก็คือออเดอร์ที่4ของเมื่อวานพี่เพชรชนะไปนะคะ day ที่21ตรงกับวันที่24พฤศจิกายน 2567 อันนี้ reject พี่เพชรกดขึ้นนะคะ ออเดอร์แรกนะคะ เทรนใหญ่เป็นเทรนขาขึ้นนะคะ แล้วก็แท่งก่อนหน้ายืนยันแนวแล้วเนาะ แล้วก็แท่งออเดอร์ลงมา reject พี่เพชรก็กดขึ้นไปนะคะ พี่เพชรว่าเอาซิกแซกเข้ามาช่วยมัน ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะคะ พี่เพชรมองเห็นแนวค่อนข้างชัดเจน มากขึ้นนะคะ ไหวไหมไหวไหมไหวไหมขึ้น โอเค โอเค ชนะไปนะคะ ออเดอร์ แรกของเรา พี่เพชรมองว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พี่เพชรตีแนวต้าน <coughs> ตรงนี้นะคะ แล้วก็แท่งนี้ทะลุขึ้นไป แท่งนี้ยืนยันแนว แท่งออเดอร์ลงมา reject ก็กดขึ้นไปนะคะ โอเค ออเดอร์แรกชนะ เดี๋ยวไปดูออเดอร์ที่2กันค่ะ อันนี้ถ้าแท่งนี้ปิด บนแนวนะ แท่งต่อไปลงมา reject พี่เพชรจะกดขึ้นนะคะ พี่เพชรมองว่าเขาอ่อนแรง เดี๋ยวเขา reject กดนะคะ อันนี้คือแบบ นั่งทับมือไว้นะคะ ไม่ให้เบิ้ลไม้นะ จริงๆก็อยากจะแก้ไม้นะคะ แต่ว่า ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันจะเป็น ความเคยชินนะคะ จะพอเราได้เบิ้ลเราก็จะเบิ้ลบ่อยๆนะคะ ไม่เอาดีกว่า ถ้าชนะมันก็ดีไปอ่ะ แต่ถ้ามันแพ้ มันจะยิ้มเจือนๆนะคะ <laughs> เพื่อนๆคงเข้าใจนะคะ คำว่ายิ้มเจือนๆเป็นยังไงนะคะ ไหวไหมไหวไหมนิดเดียวนิดเดียว เฮ้ย แพ้ซะได้นะ คิดว่าชนะนะ ออเดอร์นี้เมื่อกี้นะคะ แพ้วิสุดท้าย โอเค พี่เพชรมองว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ แล้วก็ตีแนวรับตรงนี้นะคะ แท่งนี้อ่อนแรง แล้วก็ปิดบนแนว แล้วก็แท่งออเดอร์ลงมา reject ก็กดขึ้นไปนะคะ โอเค ออเดอร์ที่2 แพ้ไป ไปดูออเดอร์ที่3กันค่ะ แนวมันกว้างด้วยนะคะ ออเดอร์นี้ ได้ราคาไม่ดี อันนี้คือพี่เพชรรอดูว่าเขาจะปิดใต้แนวได้ไหม โอเค ไม่ได้นะคะ อันเนี้ยพี่เพชรสองจิตสองใจ เพราะว่าตีแนวตรงนี้ไว้แล้วเนาะ แต่ว่ามันก็มีแนวด้านบนอีก แล้วมันก็ เป็นลักษณะของแท่งเบรกนะคะ เดี๋ยวพี่เพชรเลื่อนแนวตรงเนี้ย แล้วแท่งนี้เป็นลักษณะของแท่งเบรก เดี๋ยว reject พี่เพชรกดนะคะ คือตอนแรกก็สองจิตสองใจ แต่ว่า มันมีแนวด้านบนด้วย แล้วก็เป็นจบด้วยแท่งเบรกด้วยนะคะ พี่เพชรก็เลย เข้าไปดีกว่า มันมี reject นิดนึงนะ โอเค ออเดอร์ที่ 3 ชนะไปนะคะ พี่เพชรตีแนวต้านตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจบแบบแท่งเบรก อันนี้แท่งที่ 1 เป็นแท่งใหญ่นะคะ แล้วก็แท่ง doji แล้วก็แท่งนี้แท่งที่ 3 ใหญ่กว่าแท่งแรกนะคะ ปิดใต้แนว แท่งออเดอร์ขึ้นไป reject ก็กดลงนะคะ โอเค ออเดอร์ที่ 3 ชนะ เดี๋ยวไปดูออเดอร์ที่ 4 กันค่ะ อันนี้พี่เพชรรอเขาลงมา reject แต่เขาไม่ลงนะคะ อันนี้ถ้าเขาขึ้นไปนะ เดี๋ยวกลับ โอเค อันเนี้ยถ้าเขาขึ้นไปถึงแนว ขอให้เขาขึ้นไปเหนือแนวนิดนึงแล้วก็ reject นะคะ reject กดนะคะ วิสุดท้ายพอดีเข้าทันนะคะ โอเค ออเดอร์นี้ก็ชนะไปนะคะ ตรงนี้ high เขาต่ำลงนะคะ แล้วก็ low ต่ำลง เป็นเทรนขาลงนะคะ แล้วก็พี่เพชรตีแนวรับตรงนี้ แท่งนี้หลุดแนว แท่งนี้ยืนยันแนว แท่งออเดอร์ขึ้นไป reject ที่แนวอีกรอบก็กดลงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราสรุปวันที่ 19 นะคะ เอ้ย day ที่ 19 นะคะ stop loss แพ้ 2 ไม้ติด แล้วก็ day ที่ 20 ก็คือแพ้ 1 ชนะ 4 นะคะ รวมไม้เบิ้ลนะคะ ก็เลยนับเป็น 4 นะคะ แล้วก็ day ที่ 21 นะคะ ก็คือแพ้ 1 ชนะ 3 นะคะ อันนี้ day 21 แพ้ 1 ชนะ 3 นะคะ โอเค ยังไงพี่เพชรก็ขอบคุณนะคะ บางทีไม่ได้ทำคลิปทุกวันเนาะ ก็เลยทำคลิปรวบทีเดียว 3 วันเลย ยังไงพี่เพชรก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เพชรด้วยนะคะ วันนี้พี่เพชรลาไปก่อน ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ